ปาดปาดเอางัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น
เออ เฮ้ยนี่คือหัวกอย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวมาป่าคือเก่าค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นขุดกอยค่ะพี่น้อง พากันมาเก็บเห็ดมาขุดกอยนำจ้ะ ตามแม่ขาวมาเบิ่งเลยค่ะ เพิ่นกำลังขุดอยู่นี่จ้ะ
เอาคือเหง้าใหญ่
เหง้าใหญ่นะคุณน่ะ เคียมันน่ะ
โอ้
ค่อยเขาเจ้าตัดออก โอ้ย
เอางัด
โพดพอ บักโม่บักแตง
เออ
หัวมันน่ะ เฮ้ย แต่เฮ็ดจั่งใดดอกว่า แต่ว่าผู้เฮ็ดหั้นมีอยู่
ผู้ใดสิเฮ็ด
หมวดแม่ยายเกด
บ้านใด
บ้านห้วยแคน
บ้านห้วยแคน
โอ้ คนมาเลยเพิ่นว่า
โอ้ สิเอาไปให้เพิ่นเฮ็ดวันเถาะ
โอ้ย ถ้าเจ้าของคร้านเฮ็ดก็บ่เฮ็ดแล้ว
แต่ว่ามีผู้เฮ็ดอยู่
มี
ใครอยู่มี นี่ลักษณะของเคียกอย
นี่ล่ะเคียกอย
ลักษณะเคียกอย อันนี้ โอ้ย อันนี้คือเคียกอย บาดนี้ เอาขุดเบิ่งดูบาดนี้
บาดนี้สิขุดเด้อบาดนี้ โอ้ โอ้ย ของแข็งของขาด
เนาะ เอา มีแต่เคียกอยต้น แม่นบ่
เคียเขียง
ติ เอามัน
โอ้ย น้ำปานะออกแล้ว วิธี วิธี บัดนี้เด้อลูก อีหยังก็หลานน้อยไปว่า พามาเฮ็ดขุด สิพามาห่อข้าวประดับดินเด้อค่ะเด้อ ว่าติ กินหน่อย ใส่บุหัวมัน
อยากเบิ่งหัวมันซั่นเด้อ อันนี้ขุดกอย
นี่สมาธิอยู่นี่แหละ สักพักขึ้นงัดบ่ขึ้น
โอ้ย บ่แม่นสิหัวใหญ่ติ คืองัดบ่ขึ้น
เมื่อย เมื่อยแล้ว
เอา คนส่ำนี้ก็เมื่อยติ โอ้ย
หัว เดี๋ยวหัว
ใส่
หัวน้อยมัน
มีหัวน้อย มีหัวใหญ่อะ เอา มันเอาง่ายปานนี้ติ เฮาเห็นเขาเจ้าไปขุด คือจั่งขุดยาก ขุดแค้นแท้ คือขุดเลิกแท้ ปาด ปาด เอางัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้น
เออ เฮ้ย นี่คือหัวกอย เฮ้ย ถ้าหากอันนี้นะ หากอยู่ข้างนี่นะ
หัวใหญ่ตัวละหัวนี้เนาะ หัวใหญ่ กอยหัวใหญ่ป้า เอ้ย หัวใหญ่ หัวใหญ่
จะแม่นบ่งามตา เฮ้ย เป็นซีกไผซีกมันอยู่เด้
มันเฮ็ดหยัง
มันเป็นอันไผอันมันอยู่ เพียงแต่ว่าเฮาอันบ่ฮู้หม่องใดมันนี่กัน
ล้างออกพุ้นแล้ว
มันเลยเฮ็ดเอายากไง เนี่ย เย้า มันหลายเคียอยู่เด้ล่ะ โอ้ย มีแต่กอยข้าวเจ้า
มันคือ มันเป็นจั่งใดกอยข้าวเจ้า
กอยข้าวเจ้ามันสีเหลืองมันแซ่บ
ติ
กอยข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวเหนียวมันขาว
โอ้ มีอันกอยข้าวเหนียวข้าวเจ้าอยู่ติ โอ้ อันนั้นจ่งไว้ ให้มันนั่นต่อไปติ ถมบ่บัดนี้
แม่น ถมไว้ เท่า มีไหม
กิน ปีหน้ากินไหม โอ้ หัวนี่หัวใหญ่เนาะ
โอ้ย เอาใหญ่ก็ใหญ่ โอ้ย ฮ้อน
โอ้ย ฮ้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตนเลย
ป๊าด บ่เคยขุดกอย หัวแต่ขุด
คือรู้ว่าเป็นเครือกอยซั่น เพราะว่าบ่เคย
เด้ เพิ่นเบิ่งใบมัน ให้เบิ่งใบมัน ให้เบิ่งใบมันก่อน
เครือกอยกับเครือเขียงเฮาก็ว่าคล้ายๆ กัน เฮาก็ว่าอันเดียวกันโลดแล้ว
ก็อันเดียวกันแล้ว แต่ว่าเฮาเบิ่งใบมัน
อันย่างหาเก็บเห็ดมันของกะว่าเจ้าของเครือหยังแล้ว มีหนามพร้อมพุ้นแล้ว ยังบ่รู้จักเนาะ
เครือเขียง อันนี้ก็เครือเขียง
ติ
เฮ้ย
อันน้อยๆ อันน้อยๆ นี่เอาบ่นี่
เอา อึ๊บ โอ้ย
เอานั่น
ต้องได้เอาไปไว้รถอีก
ไป ขนไปไว้รถ โอ้ เต็มกะต่า ล้นกะต่าเลย เอาถุงปุ๋ยมาใส่เลยกัน
ไว้ กะต่าทอกับพ่อ เนาะ ก้นสามเหง้าก็เต็ม
เออ
กินปานใด
เห็ดเฒ่า เด้อ เฒ่าๆ
เห็ดเฒ่า เจ้าคือบ่เก็บซั่น มื้อวานนี่
เอา มื้อวานบ่ได้มา มื้อวานมาค่ำบ่ได้ มื้อวานมาค่ำ มาเก็บยางค่ำ มาเก็บยางค่ำมื้อวาน
หัวนี่แหม เป็นสี
ฝังมันไว้ติ
บ่ต้องเอาถุงมัน
คือใบเขียง
ใบ
โอ้
กอย
<laughs> ใบกอย อันนี้คือใบกอย
ว่ามันสิมีหัวบ่นี่ มันคือจังอยู่ในเหง้าอยู่คาคักแท้
บาดนี้ อันนี้คือเคียนลงนี่
โอ้ย เป็นตะก้นยากแท้แม่ขาว มันมีแต่ฮากอยู่คาเว้ย
เอา เราก็อยู่ในหั้นเนาะ มันสิก้นได้บ่ล่ะ
อุ๊ย นี่เด้หัวมัน
เออ เออ เอามือไงขึ้นมาเลย โอ้ หัวใหญ่ มีจักหัว
จัก มีจักหัวพุ้น คนง่ายสิก็เป็นคนอยู่เด้ บ่ต้องย้านเสียมหักเลย
แม่นอยู่ ดินลมๆ เนาะ ก้นง่ายแหม
เอาอันนี้มันไปปลูกบ้านเฮานำ
อันใด
เอาหัวน้อย มันมีแต่กอยอันนี้
พุ้นน่ะ เสียงเอิ้นกันอยู่พุ้น
ผู้ใดจะอ่อน
บ่มีดอก
มันบ่ได้กินก็เลย มันอยากมาก็เลยพามา
มื้อวานนี่ฝนไล่แหม เทบึ้ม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 ลง โอ้ย อยู่นี่ล่ะ เก็บยางบ่ทันได้แล้วซ้ำ
หาดอกมันบ่เฒ่าตัว
ใส่ได้ ได้เห็ดดอกงามเนาะ
เอาให้ไข่ มันอยากมา ย่างไปโลด มันหาได้เบิดล่ะ บ่เป็นตาหลงดอก หลงหยัง ไปทางใต้กับนวรอยู่หั่น เออ ได้แกงไปล่ะ
เนี่ย มาเอาในถุงเนี่ยไปแกง
สิมาวนหยังนำตู้พี่ หาไป
โอ้ย ซาซุมนี่เก็บซุมื้อเด้นี่
เอานำหน้าขาวหั่นน่ะ
เอา
เอา
มันสิมุ่นก่อน อ่ะ
หัวเดียวโคโล
สิบ่อัน คันปานหยังติ ถุงมือบ่ใส่
เอาบ่ทันได้ฝาน บ่เป็นหยังดอก
ติ หัวใหญ่อยู่เนาะ
หัวเดียว
นี่
มีหัวหนึ่ง ใช่ล่ะ
ปาดเหรอ
ผู้ซ้ำเฮาก็ยังบ่เห็น
อันนี้บ่รู้ บ่แม่นบ่เห็น อันนี้บ่รู้
ใช่ล่ะ ปาดใช่ล่ะ
พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นกอยที่เพิ่นขุดได้เด้อจ้า สำหรับหัวกอยนี่นะคะ กว่าจะได้กิน กว่าจะกินได้นะกะต้องผ่านกรรมวิธีการเฮ็ดหลายขั้นตอนอยู่จ้า ส่วนตัวแม่ขาวเฮ็ดบ่เป็นจ้า มีแต่เคยซื้อกินซื่อๆ เอาละจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปค่ะ อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า